สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยหนาวหรือเปล่าคะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ช่วงเช้าๆเนี่ยแถวบ้านน้าแว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะคะเพื่อนๆ คราวนี้ช่วงนี้เขาก็จะกินของร้อนๆกัน วันนี้น้าแว้ก็อยากจะกินของร้อนๆนะคะ ก็เลยว่าจะมาทำซุปข้นมันฝรั่งนะคะ โดยไม่ใช้ไม่ต้องใช้เครื่องบดนะคะ ค่ะ แล้วก็ เช้าๆเนี่ยก็จะกินขนมปังกันก็เลยว่าจะทำซุปข้นมันฝรั่งกับขนมปังฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ น้าแวก็จะใช้ มันฝรั่งสองหัวเนี่ยนะคะ เราใช้สองหัวพอนะคะ อันนี้สำหรับสองคนทานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หอมใหญ่น้าแวใช้ครึ่งหัวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเนยค่ะ เนยที่ว่าเราจะผัดกับหอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นพาสลีย์ก็เป็นผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่นมไปด้วย อันนี้ก็คือนมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ นมค่ะ แล้วก็มีเกลือ มีเกลือด้วยนะ แล้วก็อันนี้พริกไทยค่ะ อันนี้พริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้ากัน แล้วก็ส่วนผสมของขนมปัง อันนี้ก็เป็นขนมปังที่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาใช้วางไส้กรอกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือ ไส้กรอก ไส้กรอกเนี่ยน้าแว้ใช้อย่างยาว ถ้าเพื่อนๆมีอย่างสั้นหน่อยเราก็เอามาต่อเป็นสองท่อนได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้ว อันนี้นะคะคือผักกาดแก้วค่ะ ผักกาดแก้วเราก็ ไม่ ไม่ใส่หมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตัดค่ะ อันนี้ก็เป็น มัสตาร์ดที่ว่าแล้วแต่คนชอบเวลาเรากินขนมปังไส้กรอกเนี่ยบางคนเขาจะใส่มัสตาร์ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบความรสชาติของมัสตาร์ดเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราหั่นเขาบางๆนะคะ เวลาเราเอาไปต้มเนี่ยเขาจะได้สุกง่ายค่ะเพื่อนๆ ชิ้นประมาณเนี่ยค่ะ ชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาแช่น้ำเขาสัก สองสาม นาที เดี๋ยวเราก็มาซับเขานะ ซับให้แห้งหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาไปลงหม้อนะคะ เดี๋ยวเราก็มาซอยให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราผัดหอมนิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเอามันฝรั่งลงกันค่ะ เดี๋ยวเราผัดไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราใส่น้ำไปหน่อยแล้วเรามาปิดฝานะคะ ให้มันเขานิ่มนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเราก็เนี่ยใช้ทัพพีนะคะ กดไป แล้วเราก็บี้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เขาเละนะคะ เราต้มประมาณสิบนาทีมันเขาก็จะเละอยู่แล้วนะคะ นี่พอเราบี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ พอเราทำให้เขาเละแล้วนี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆคน ถ้าอันไหนที่ว่า อ่า ยังไม่ละเอียด เรา เราต้องการความละเอียดของมันแค่ไหน เราก็เอาทัพพีนะคะ บี้เข้าไปค่ะ ค่อยๆคนค่ะ เนี่ยเพื่อนๆคะ เราก็คนเขานะคะ คนไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราต้มเขาอีกประมาณสักเจ็ดนาที เนื้อมันเขาก็จะนิ่มมากกว่านี้ นิ่มจนละลายในปากเลยค่ะ อันนี้
เราใส่เกลือตามชอบเลยนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยตามชอบเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ซุปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันค่ะ ผักเราหั่นพอคำนะคะ พอที่ว่าจะเอาเข้าขนมปังได้นะคะ
พาสลีย์เราซอยให้เป็นอันเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ ต้มเขาสักสามนาทีห้านาทีนะคะเพื่อนๆ
ขนมปังเราเอามาเข้าเตาย่างสักสองนาทีค่ะ ย่างให้เขาพอร้อนค่ะ
เอาขนมปังนะคะ เราใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราใส่ผักไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผักอะไรในตู้เย็นเราใส่ไปก็ได้ค่ะ ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ
เดี๋ยวเรามาเอาซุปข้นมันฝรั่งนะคะ ใส่จานนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งกันค่ะ ส่วนขนมปังฮอทดอกเนี่ยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กเราไม่ต้องใส่มัสตาร์ดก็ได้นะคะ ถ้าใครใครชอบมัสตาร์ดเราก็ใส่ก็ได้นะคะ ซุปข้นมันฝรั่งเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับฤดูอากิหรือฤดูใบไม้ร่วงในญี่ปุ่นนะคะน้าแวะก็ทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ